อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ ประจำวันพุธที่ 2 มีนาคม 2022 ในหัวข้อ กันดารวิถี บทที่ 26 ถึง 27 และมาระโก บทที่ 8 ข้อที่ 1 ถึง 21 การทำสำมะโนครัวคนอิสราเอลรุ่นใหม่ ภายหลังภัยพิบัติพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและเอ เลอาซาร์บุตรของปุโรหิต อาโรนว่า จงทำสำมะโนครัว ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป ตามสกุลของเขา คือทุกคนในอิสราเอลที่ออกรบได้ โมเสสกับ เอเลอาซาร์ปุโรหิตกล่าวกับเขาทั้งหลาย ณ ที่ราบโมอับ ริมแม่น้ำจอร์แดน ตรงข้ามเมืองเยริโคว่า จงทำสำมะโนครัวประชาชนอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส คนอิสราเอลที่ออกจากแผ่นดินอียิปต์คือ รูเบน บุตรหัวปีของอิสราเอล บุตรของรูเบนคือ อาโนก คนตระกูลฮาโนก ปัลลู คนตระกูลปัลลู เฮสโรน คนตระกูลเฮสโรน คารามี คนตระกูลคารามี เหล่านี้เป็นตระกูลของคนรูเบน พวกเขามีจำนวน 43,730 คน และบุตรของปัลลูคือ เอลีอับ บุตรของเอลีอับคือ เนมูเอล ดาธาน และอาบีรัม ดาธาน และอาบีรัมก็คือคนที่ได้รับเลือกจากชุมนุมชน และเป็นผู้ ต่อสู้โมเสสกับอาโรนโดยเข้ากับพวกโครา เมื่อพวกเขาต่อสู้พระยาเวห์ และแผ่นดินได้อ้าปากกลืนเขาทั้งสอง พร้อมกับโครา ในเวลานั้นที่พวกนั้นตายและเวลานั้นที่ไฟเผาผลาญ250 คน และเขาทั้งหลายกลายเป็นเครื่องเตือนใจ แต่บุตรทั้งหลายของโครานั้นไม่ตาย บุตรของซิเมโอนตามตระกูลของเขาคือ เนมูเอล คนตระกูลเนมูเอล ยามีน คนตระกูลยามีน ยาคีน คนตระกูลยาคีน เสรา คนตระกูลเสรา ซาอูล คนตระกูลซาอูล เหล่านี้เป็นตระกูลของคนซิเมโอน มีจำนวน 22,200 คน บุตรของกาดตามตระกูลของเขา คือเสโฟน คนตระกูลเสโฟน ฮักกี คนตระกูลฮักกี ชูนี คนตระกูลชูนี โอสนี คนตระกูลโอสนี เอลี คนตระกูลเอลี อาโรด คนตระกูลอาโรด อาเรลี คนตระกูลอาเรลี เหล่านี้เป็นตระกูลบุตรกาด พวกเขามีจำนวน 40,500 คน บุตรของยูดาห์คือ เอ และโอนัน เอกับโอนันตายในแผ่นดินคานาอัน และบุตรของยูดาห์ตามตระกูลของเขา คือ เชลา คนตระกูลเชลา เปเรส คนตระกูลเปเรส เสลา คนตระกูลเสลา และบุตรของเปเรสคือ เฮสโลน คนตระกูลเฮสโลน ฮามูล คนตระกูลฮามูล เหล่านี้เป็นตระกูลของยูดาห์ พวกเขามีจำนวน 76,500 คน
บุตรของอิสสาคาร์ตามตระกูลของเขาคือ โทลา คนตระกูลโทลา ปูวา คนตระกูลปูวา ยาชูบ คนตระกูลยาชูบ ชิมโรน คนตระกูลชิมโรน เหล่านี้เป็นตระกูลของอิสสาคาร์ พวกเขามีจำนวน 64,300 คน บุตรของเศบูลุนตามตระกูลของเขาคือ เซเรด คนตระกูลเซเรด เอโรน คนตระกูลเอโรน ยาเลเอล คนตระกูลยาเลเอล เหล่านี้เป็นตระกูลของคนเศบูลุน พวกเขามีจำนวน 65,000 คน บุตรของโยเซฟตามตระกูลของเขาคือ มนัสเสและเอฟราอิม บุตรของมนัสเสคือมาคีร์คนตระกูลมาคีร์ มาคีร์เป็นบิดาของกิเลอาด กิเลอาดคนตระกูลกิเลอาด บุตรของกิเลอาด คืออีเยเซอร์คนตระกูลอีเยเซอร์ และอัสรีเอลคนตระกูลอัสรีเอล เชเคมคนตระกูลเชเคม และเชมิดาคนตระกูลเชมิดา เฮเฟอร์คนตระกูลเฮเฟอร์ ส่วนเสเลเฟหัดบุตรเฮเฟอร์ไม่มีบุตรชายมีแต่บุตรหญิง ชื่อบุตรหญิงทั้งหลายของเซโลเฟหัดคือมาลาโนอาโฮกลามิลคาและทีรสา เหล่านี้เป็นตระกูลของมนัสเสพวกเขามีจำนวน 52,700 คน และนี่คือบุตรของเอฟราอิม ตามตระกูลของเขาคือเชลเทลาคนตระกูลชูเทลา เบเคอร์คนตระกูลเบเคอร์ ทาฮานคนตระกูลทาฮาน บุตรของชูเทลาคือ อารานคนตระกูลเอราน เหล่านี้เป็นตระกูล บุตรเอฟราอิมพวกเขามีจำนวน 32,500 คน เหล่านี้เป็นบุตรของโยเซฟตามตระกูลของเขา บุตรของเบนยามินตามตระกูลของเขาคือ เบลาคนตระกูลเบลา อัชเบลคนตระกูลอัชเบล อาหิรัมคนตระกูลอาหิรัม เชฟูฟามคนตระกูลเชฟูฟาม หุฟามคนตระกูลหุฟาม และบุตรของเบลาคืออาร์ต และนา อามานอาร์ต คนตระกูลอาร์ต นาอามานคนตระกูลอานาอามาน เหล่านี้เป็นบุตรของเบนยามินตามตระกูลของเขาพวกเขามีจำนวน 45,600 คน และนี่คือบุตรของดานตามตระกูลของเขาคือชูฮัมคนตระกูลชูฮัม นี่คือตระกูลของดานตามตระกูลของเขา ตระกูลทั้งหมดของชูฮัมมีจำนวน 64,400 คน บุตรของอาเชอร์ตามตระกูลของเขาคืออิมนาคนตระกูลอิมนา อิชวีคนตระกูลอิชวี เบรีอาคนตระกูลเบรีอา บุตรของเบรีอาคือเฮเบอร์คนตระกูลเฮเบอร์ มันคีเอลคนตระกูลมันคีเอล บุตรหญิงอาเชอร์คือเสรา เหล่านี้เป็นตระกูลบุตรอาเชอร์ พวกเขามีจำนวน 53,400 คน บุตรของนัฟทาลีตามตระกูลของเขาคือ ยาเซเอลคนตระกูลยาเซเอล กูนีคนตระกูลกูนี เยเซอร์คนตระกูลเยเซอร์ ซิมเลมคนตระกูลชิมเลม เหล่านี้เป็นตระกูลของนัฟทาลี ตามตระกูลของเขาคือพวกเขามีจำนวน 45,400 คน นี่เป็นจำนวนของคนอิสราเอลคือ 601,730 คน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า ให้แบ่งแผ่นดินนั้นเป็นมรดกแก่คนเหล่านี้ตามจำนวนรายชื่อ จงให้มรดกก้อนใหญ่แก่เผ่าใหญ่ และมรดกก้อนเล็กแก่เผ่าเล็ก แต่ละเผ่าจะได้รับมรดกตามจำนวนคนของเขา แต่ให้แบ่งแผ่นดินด้วยการจับฉลากรับมรดกตามรายชื่อเผ่าต่างๆของบรรพบุรุษของเขา และแบ่งมรดกของเขาระหว่างเผ่าใหญ่กับเผ่าเล็กด้วยการจับฉลาก คนเหล่านี้เป็นคนเลวีที่นับตามตระกูลของเขาคือเกอร์โชนคนตระกูลเกอร์โชน โคฮาธคนตระกูลโคฮาธ เมรารีคนตระกูลเมรารี คนเหล่านี้เป็นตระกูลของเลวี คือคนตระกูลลิฟนี คนตระกูลเฮโบรน คนตระกูลมาลี คนตระกูลโมชี คนตระกูลโครา และโคฮาธเป็นบิดาของอัมราม ภรรยาของอัมรามคือโยเคเบต บุตรหญิงของเลวี ที่เกิดแก่เลวีในอียิปต์ และนางมีบุตรกับอัมราม ชื่ออาโรนและโมเสส รวมทั้งมิเรียม พี่สาวของเขาทั้งสอง ส่วนอาโรนมีบุตรชื่อ นาดับ อาบีฮู เอเลอาซา และอิธามา แต่นาดับและอาบีฮูนั้นเสียชีวิตเมื่อเขาทั้งสองบูชาด้วยไฟต้องห้ามเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และพวกเขามีจำนวน 23,000 คน ล้วนเป็นชายที่มีอายุตั้งแต่1 เดือนขึ้นไป เนื่องจากไม่ได้นับพวกเขารวมไว้กับคนอิสราเอล เพราะเขาไม่ได้รับมรดกท่ามกลางคนอิสราเอล คนเหล่านี้คือคนที่โมเสสและเอเลอาซาร์ปุโรหิตนับไว้ เมื่อเขาทั้งสองนับคนอิสราเอลณที่ราบโมอับข้ามแม่น้ำจอร์แดนตรงข้ามเมืองเยริโค แต่ในรายชื่อเหล่านี้ไม่มีผู้ชายแม้แต่คนเดียวที่โมเสสและอาโรนปุโรหิตนับไว้ เมื่อเขาทั้งสองนับคนอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารซีนาย เพราะพระยาเวห์ได้ตรัสเกี่ยวกับพวกเขาว่าเขาทั้งหลายจะต้องตายในถิ่นทุรกันดารแน่ และไม่มีผู้ชายแม้แต่คนเดียวที่เหลืออยู่ นอกจากคาเล็บบุตรเยฟุนเนและโชยูวาบุตรนูน กันดารวิถีบทที่ 27 บุตรหญิงของเสโลเฟหัด บุตรหญิงทั้งหลายของเซโลเฟหัดมาเข้าพบ เซโลเฟหัดเป็นบุตรของเฮเฟอร์ ผู้เป็นบุตรของกิเลอาด ผู้เป็นบุตรของมาคี ผู้เป็นบุตรของมนัสเส จากตระกูลของมนัสเสบุตรของโยเซฟ ชื่อบุตรทั้งหลายของเขาคือมาลา โนอา โฮกลา มิลคา และทีรซา พวกเขายืนอยู่ต่อหน้าโมเสสและเอเลอาซาร์ปุโรหิต ต่อหน้าบรรดาผู้นำและต่อหน้าชุมชนทั้งหมดที่ประตูเต็นท์นัดพบ กล่าวว่า พ่อของเราตายในถิ่นทุรกันดาร แต่ท่านไม่ได้อยู่ในกลุ่มชนที่ชุมชนกันต่อสู้พระยาเวห์ในกลุ่มของโครา ท่านเสียชีวิตเพราะบาปของตนและท่านไม่มีลูกชาย ทำไมจึงลบชื่อพ่อของเราจากตระกูลของท่าน เพราะเหตุที่ท่านไม่มีลูกชาย ขอโปรดให้มรดกแก่เราท่ามกลางพี่น้องของเราด้วย โมเสสจึงนำเรื่องของพวกเขาทูลเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า บุตรของเสโลเฟหัดพูดถูกแล้ว เจ้าจงให้กรรมสิทธิ์ที่ดินเป็นมรดกแก่เขาทั้งหลาย ท่ามกลางพี่น้องบิดาของเขา และให้มรดกบิดาของพวกเขาตกทอดมาถึงเขา และเจ้าจงกล่าวกับคนอิสราเอลว่า ถ้าชายคนหนึ่งตายและไม่มีบุตร ก็ให้มรดกของเขาตกทอดไปยังบุตรหญิงของเขา และถ้าเขาไม่มีบุตรหญิง จงให้มรดกของเขาแก่พี่น้องของเขา และถ้าเขาไม่มีพี่น้อง จงให้มรดกของเขาแก่พี่น้องบิดาของเขา และถ้าบิดาของเขาไม่มีพี่น้อง จงให้มรดกแก่ญาติที่ถัดจากเขาไปในตระกูลของเขา และญาติคนนั้นจะถือกรรมสิทธิ์ให้เป็นกฎเกณฑ์และกฎหมายแก่ประชาชนอิสราเอล ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสไว้ การแต่งตั้งโยชูวาสืบทอดหน้าที่โมเสส พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงขึ้นไปบนภูเขาอาบาริมนี้ และมองดูแผ่นดินซึ่งเรามอบให้แก่คนอิสราเอล และเมื่อเจ้าเห็นแล้วเจ้าจะจากไปอยู่กับประชาชนของเจ้าด้วย เหมือนอย่างอาโรนพี่ชายของเจ้าที่จากไปนั้น เพราะว่าเจ้าทั้งสองกบฏต่อถ้อยคำของเราในถิ่นทุรกันดาร สินละ เพราะเจ้าทั้งสองกบฏต่อถ้อยคำของเราในถิ่นทุรกันดารสินระหว่างที่ชุมนุมชนมาโต้แย้ง เจ้าไม่ได้ถวายความศักดิ์สิทธิ์แก่เราต่อหน้าเขาทั้งหลายที่ปากน้ำนั้น นี่คือน้ำที่เมรีบาแห่งคาเดชได้ถิ่นทุรกันดารสิน โมเสสกราบทูลพระยาเวห์ว่า ขอพระยาเวห์พระเจ้าแห่งจิตวิญญาณทุกคน มนุษย์ทุกคนทรงแต่งตั้งชายคนหนึ่งให้อยู่เหนือชุมชนนี้ ผู้ซึ่งจะเข้าออกต่อหน้าเขาทั้งหลาย ผู้ซึ่งจะนำพวกเขาเข้าออก เพื่อว่าชุมนุมชนของพระยาเวห์จะไม่เป็นดุจฝูงแกะที่ปราศจากผู้เลี้ยง และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงนำโยชูวาบุตรนูนผู้มีวิญญาณอยู่ในเขามา แล้วจงวางมือทั้งของเจ้าบนเขา และให้เขายืนต่อหน้าเอเลอาซาร์ปุโรหิต และต่อหน้าชุมชนทั้งหมด แล้วเจ้าจงกำชับเขาต่อหน้าเขาทั้งหลาย เจ้าจงมอบอำนาจของเขาแก่เรา เพื่อให้ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดเชื่อฟังเรา และเขาจะยืนต่อหน้าเอเลอาซาร์ปุโรหิต ผู้ซึ่งจะทูลถามเพื่อเขาตามหลักตัดสินของอูริม เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และเขาทั้งหลายจะออกไป และเขามาตามคำของปุโรหิต ทั้งเขาและคนอิสราเอลทั้งหมดกับเขาคือชุมนุมชนทั้งหมด แล้วโมเสสก็ ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาท่าน ท่านจึงนำโยชูวามายืนต่อหน้าเอเลอาซาร์ปุโรหิตและต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมด จากนั้นท่านเอามือวางบนโยชูวาและกำชับเขาตามที่พระยาเวห์ตรัสสั่งผ่านโมเสส มาระโกบทที่ 8 ข้อที่ 1 ถึง 21 การทรงเลี้ยงคน 4,000 คราวนั้นเมื่อมหาชนพากันมามากมายอีกครั้งและไม่มีอาหารจะรับประทาน พระเยซูจึงทรงเรียกพวกสาวกตรัสกับพวกเขาว่า เราสงสารฝูงชนนี้ เพราะพวกเขาค้างอยู่กับเราได้3 วันแล้ว และไม่มีอาหารจะกิน ถ้าเราจะให้พวกเขากลับบ้านขณะที่ยังอดอาหารอยู่ พวกเขาจะเป็นลมหมดแรงลงกลางทาง เพราะว่าบางคนมาไกล พวกสาวกจึงทูลต่อพระองค์ว่าในถิ่นทุรกันดารแบบนี้จะหาอาหารให้พวกเขากินอิ่มได้ที่ไหน พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่าพวกท่านมีขนมปังกี่ก้อน พวกเขาทูลว่ามี7 ก้อนเจ้าค่ะ พระองค์จึงตรัสส่งให้ฝูงชนนั่งลงที่พื้น แล้วทรงรับขนมปัง7 ก้อนนั้นมา ขอบพระคุณ แล้วทรงหักส่งให้พวกสาวกเอาไปแจก พวกสาวกจึงแลกให้ฝูงชน พวกเขามีปลาเล็กๆอยู่บ้างด้วย พระองค์จึงขอพระพรแล้วตรัส สั่งเหล่าสาวกให้เอาปลานั้นแจกด้วย คนทั้งหลายก็ได้รับประทานจนอิ่ม และเศษอาหารที่เหลือนั้นเก็บได้7 กระบุง คนที่อยู่ที่นั่นมีประมาณ 4,000 คน เมื่อพระองค์ทรงให้พวกเขากลับแล้ว พระองค์ก็เสด็จลงเรือกับพวกสาวกของพระองค์ทันทีและไปยังเขตเมืองดานมานูธา การขอหมายสำคัญ พวกฟาริสีมาเฝ้าและเริ่มโต้แย้งเถียงกับพระองค์ พวกเขาทูลขอให้พระองค์ทรงแสดงหมายสำคัญจากฟ้าสวรรค์เพื่อจะทดสอบพระองค์ พระองค์ถอดพระทัยแล้วตรัสว่าทำไมคนยุคนี้ถึงแสวงหาหมายสำคัญ เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าจะไม่ประทานหมายสำคัญแก่คนยุคนี้ และพระองค์เสด็จไปจากพวกเขาและเสด็จลงเรือข้ามฟากไปอีก เชื้อของพวกฟาริสีและของเฮโรด พวกสาวกลืมเอาขนมปังไปและในเรือมีขนมปังอยู่ก้อนเดียวเท่านั้น พระองค์ทรงเตือนพวกสาวกว่าจงสังเกตและระวังเชื้อของพวกฟาริสีและเชื้อของเฮโรดให้ดี พวกสาวกจึงพูดกันว่าเพราะพวกเราไม่มีขนมปังนี่เอง เมื่อพระเยซูทรงทราบจึงตรัสกับพวกเขาว่า ทำไมพวกท่านจึงพูดกันเรื่องไม่มีขนมปัง พวกท่านยังไม่รู้ และยังไม่เข้าใจหรือใจของพวกท่านแข็งกระด้างหรือ มีตาแล้วยังไม่เห็นหรือ มีหูแล้วยังไม่ได้ยินหรือ พวกท่านจำได้หรือ เมื่อเราหักขนมปัง5ก้อนให้แก่คน 5,000 คน พวกท่านเก็บเศษที่เหลือนั้นได้กี่ตะกร้า พวกเขาทูลตอบว่า 12 เมื่อเราแจกขนมปัง7ก้อนให้แก่คน 4,000 คน พวกท่านเก็บเศษที่เหลือได้กี่กระบุง พวกเขาทูลตอบว่า7 พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าพวกท่านยังไม่เข้าใจอีกหรือ